โอเคค่ะก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กับรายการเมเฟ Channel นุ่นนะคะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวไมค์ที่เราใช้ cast เกมในคอมนะคะก็จะเป็นตัว ตัวนี้เลยนะคะ สายพันธุ์ เบลอ เบลออ่ะเอื้อ อื้อ
ทำงานที่ไหนมาเนี่ย
นะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ หูฟังนะคะแล้วก็จะมีไมค์ ตัวนี้ก็จะมีไมค์มันใช้สำหรับคอมนะคะนี่นะคะ ก็สามารถยืดหดได้ตามปกตินะ สาย นะสายมันก็จะแบบ ลุงลังแบบยาวนะคะก็ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอเคค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้วางไว้ก่อนนะ มาดูที่สายนะ สายของมันนะคะก็จะมีแป๊บหนึ่งนะ ก็จะมีสองสีนะคะ อ่าเป็นสีเขียวจะเป็นหูฟังก็คือไปฟังเพลงนะคะ คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ <coughs> ส่วนสีแดงนะคะก็จะเชื่อมต่อไมค์ เชื่อมต่อไมค์นะคะไมค์ตัวนี้เลย นี่ค่ะไมค์ <coughs> ใช้ได้เดี๋ยวเราใช้ให้ดูนะคะเดี๋ยวมาเทสกันเลย อย่างแรกนะคะก็ให้คุณนะคะหารูสีแดงนะคะสีแดงตรงนี้ คุณเสียบเข้าไปใช่คุณจะได้ยินเสียงแบบนี้ใช่ป่ะแล้ว คุณเอาหูฟังอันนี้มาใส่หน้าคุณเลยนะ ใส่แบบ นี้เลยนะคะจากนั้นนะคะถ้าเรา แป๊บนึงนะขอใส่ก่อน จากนั้นนะคะให้คุณใส่ตรงไหนนะคะจากนั้นนะคะจะไปดูหน้าเลย โอเคนะคะจากนั้นนะคะให้คุณลองเทสไมค์โดยการหมุนตรงนี้นะให้มันมีเสียงออกมานะ โล โลโล โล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  โล โล โลโลโลนะคะก็ จะมีเสียงออกมาแล้วนะคะ เป็นไงเป็นไงนะคะโอเค ก็มีเสียงจริงๆนะคะก็ไปใช้ได้นะคะรุ่นของเขาคือ anitech anitech นะคะโอเคก็ไมค์ตัวนี้ก็โคตรชอบเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ จุ๊บ